ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับวันในวันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดต ข่าวอาทิตย์นี้ให้ฟังนะคะแบบง่ายๆ สั้นๆ ไม่ต้องเจาะลึกนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นี้นะคะ หลังจากที่ผ่านอาทิตย์ที่ยุ่งเหยิงกันมานะคะ กับข่าวนะคะ มหากาพย์เงินเยียวยารอบที่สอง แล้วก็เงิน unemployment นะคะ ที่ทุกคนแบบรอคอยว่าอะไรถึงไหนแล้วนะคะ แล้วก็มีแต่ข่าวต่างๆมากมายเลยนะคะ ซึ่งข่าวแต่ละข่าวที่ออกมานะคะ มันไม่ใช่ข่าวดีที่สุดนะคะสำหรับวันนะคะ เพราะว่ามันเป็นอยู่ในช่วงการเลือกตั้งนะคะ ใน ใกล้จะเลือกตั้งแล้วปีนี้เป็นปีแห่งการเลือกตั้งอย่างที่วันเคยพูดนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เรามาแบบคุยกันง่ายๆนะคะบ้านๆเหมือน ที่วันบอกนะคะ ก็คือหลังจากที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนาะแกก็ได้เซ็น อ่า executive order นะคะ ที่เซ็นไปสี่ฉบับนะคะ ซึ่งอยู่ในนั้นก็จะมีเงิน unemployment นะคะว่า จาก หกร้อย เหรียญเหลือ สี่ร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็ใน สี่ร้อย เหรียญนั้นน่ะ local government เขาจ่ายแค่ สามร้อย เหรียญนะคะ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ state ก็ต้องจ่ายก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อย เหรียญก็บวกกับไอตัว สามร้อย ก็เป็น สี่ร้อย เหรียญนะคะ ซึ่งก็จะมีคำถามกันเกิดขึ้นว่าเราจะได้เมื่อไหร่ แล้วก็ ตกลงจะได้ สี่ร้อย เหรียญไหม หรือว่าเราจะได้แค่ สามร้อย เหรียญนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ พออันนี้ออกมานะคะ แต่ละรัฐเนี่ย บ่นกันนะคะ อาทิตย์อ่าอาทิตย์อันนี้ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ที่วันดูข่าวนะคะ state แต่ละ state นะคะเขาไม่ได้มีเงินไป support ตรงนั้นนะคะ จริงๆวันก็อยากจะพูดแค่ว่า ถ้าคุณจะให้คุณก็ให้มาเลย สี่ร้อย เหรียญนะคะ ไม่ต้องให้ state ไป cover ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ความคิดวันนะคะ เพราะว่าไหนๆคุณก็เซ็นไปแล้วนะคะ อันนี้พูดตามความคิดนะคะ ไหนๆก็เซ็นแล้วก็ให้ สี่ร้อย เหรียญมาเลยนะคะ แล้วก็ state นี่เขาก็จะได้ทำอย่างอื่น เพราะว่าบาง state เขาก็ไม่ได้มีงบประมาณนั้นนะคะ แล้วก็แต่ละ state นะคะ เวลาอ่า เกี่ยวกับเงิน unemployment นะคะ เขาก็ต้องเซตระบบนะคะ เขาต้อง reset อ่า system เขาเนี่ยมันไม่ใช่ใช้เวลาแบบสั้นๆเนาะว่าประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เท่าที่วันรู้นะคะ และตัวที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์แก เซ็นนะคะ executive order เนี่ยนะคะ ถ้าไม่มีใครคัดค้านนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งนะมันอาจจะผ่านนะคะ แต่ถ้าคนมีคนคัดค้านอ่ะ มันก็จะต้องใช้เวลาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันอาจจะไม่ได้ได้เงินในเดือนสิงหาคมนะคะ อาจจะได้ประมาณกันยานะคะ เพราะว่า ตอนนี้วันไม่คิดว่าจะมีคนค้านนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงกลางๆเลือกตั้งอย่างที่วันบอกนะคะ ถ้าค้านไปนี่ รู้สึกแย่เลยนะคะ คนฝ่ายที่ค้านเนี่ยก็คือเหมือนจะ ดูแย่ไปเลยดูแบบดูเลวไปเลยนะวันว่านะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็ คงจะต้องรอกันอีกนะคะ เรื่องเงิน unemployment ของท่านประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ ที่แกเซ็นมานะคะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะว่ารัฐไหนนะคะที่ มีการ ตอบรับบ้างนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงว่าเงิน unemployment เนี่ยนะคะ ว่าแต่ละรัฐเนี่ยที่เขา complain กันเนี่ยนะคะ ว่าบางรัฐเขาก็ไม่ได้มีแบบเงินมา support ตรงนี้นะคะ แต่เรามาดูกันว่า รัฐ แต่ละรัฐเนี่ยนะคะ เขามีการตอบรับยังไงนะคะ อย่างเช่นแคลิฟอร์เนียนะคะเคนทักกี้เพนซิลเวเนียนิวยอร์กเนี่ยนะเขาแบบ say no เลยนะคะแบบ ไม่เลยเขาจะไม่รับตรงนั้นนะคะ แล้วก็ บางรัฐนะคะเขาเขาจะแบบว่า อาจจะนะคะอาจจะรับหรืออาจจะ say yes นะคะ ก็จะมีโอไฮโอนะคะ โคโลราโดนะคะ阿拉斯กา ลุยเซียนาประมาณนี้นะคะ แต่บางรัฐนะคะที่ยังไม่ ไม่ รัฐส่วนใหญ่นะคะ ยังไม่ได้อา อาจจะไม่นะคะ ซึ่งเป็นส่วนมากนะคะ เท่าที่ดูแผนที่นะคะ มันจะติดแบบ ที่ say yes จะมีอยู่อันเดียวเองนะ ก็คือเวสต์เวอร์จิเนียนะคะ นอกจากนั้นก็คือเหมือนกับว่ายังไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะให้ไหม เขาจะรับไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูอีกทีนะว่าเเราจะได้กันไหมนะคะ แต่สรุปจริงๆนะวันว่านะ บางรัฐอาจจะรับแค่ สามร้อย เหรียญนะคะ อาจจะไม่ช่วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆทุกคน เอ่อทุกคนนะคะ อาจจะ ไม่ได้ หกร้อย เหรียญ อาจจะไม่ได้ สี่ร้อย เหรียญ แต่อาจจะได้ สามร้อย เหรียญก็ยังดีนะคะ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ อย่างน้อยก็ได้นะ มัน มันอย่างน้อยก็มากกว่า สองร้อย เหรียญละวันว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะ เอ่อ ทุกคนนะคะที่ฟังข่าวเนาะ อย่างที่วันบอกนะคะ บาง บางแต่ละวันนะคะ ข่าวที่เราได้รับมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นข่าวดีที่สุดสำหรับ เราในตอนนี้นะคะ เพราะมันอยู่ในช่วงเลือกตั้งนะคะ สำหรับเงินเยียวยารอบที่สองนะวันคิดว่านะคะ มัน มันมีแน่นอนนะคะ แต่ว่ามันอาจจะต้องมาคุยมาเจรจากันอีกรอบนึงอย่างที่วันพูดไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ อดทนรอไปอีกนิดนึงค่ะ แต่ว่า วันได้ยินข่าวมาว่าเขาอ่ะจะให้เงินออกมาก่อนเลือกตั้งนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเอาไปอยู่ในช่วงเลือกตั้งอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าคุณเอามาหาเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นเงินเยียวยารอบที่สองเนี่ยนะคะ อ่า ไม่รู้ว่าจำนวนจะได้เท่าไหร่นะคะ แต่วันคิดว่านะคะ เขาจะเอาออกมาให้ก่อนการเลือกตั้งนะคะ เพราะว่ามันจะดูดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะทุกคนนะคะที่รอคอยเกี่ยวกับอันนี้ก็ต้อง รอกันต่อไปนะคะ แล้วก็มารอดูข่าวกันต่อไป ไม่แน่อาทิตย์หน้าอาจจะมีข่าวดีมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พูดถึงว่าเงินต่างๆที่ทาง รัฐบาลนะคะเขา ไฟกันตอนนี้นะคะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ แล้วก็สรุปก็คือเงินอ่ะอ่า unemployment น่ะนะคะ สามร้อย เหรียญเนี่ยนะคะ แล้วก็ state ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเหรียญนะคะ อาจจะได้แค่ สามร้อย นะคะทุกคน แต่ก็ไม่ได้ในเดือน ไม่น่าจะได้ในเดือนสิงหานะวันว่าเพราะว่ามันจะน่าจะได้ประมาณกันยานะคะ เพราะว่าเขาต้องไป reset ระบบอะไรของเขานะ น่าจะใช้เวลานานนะ ไม่ใช่แบบว่าเร็วอะนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดไม่มีใครค้านก็คงจะผ่านนะคะ ก็โอเคค่ะ คลิปนี้มันก็เอาข่าวที่สรุปเลือดยอดจากอาทิตย์ที่แบบยุ่งๆเหยิงๆนะคะ ของมหากาพย์เงินเยียวยานะคะ มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะ เอามาแชร์เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าประมาณนี้นะคะ รายละเอียดลึกๆกับวันจะไม่เจาะนะคะ เพราะว่าฟังแล้วมันปวดหัว <laughs> คนนี้ให้เท่านี้ คนนี้ให้เท่านี้มันเยอะจัดนะคะ แล้วก็ยังไงก็คลิปนี้วันฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันรู้อะไรเดี๋ยววันมาแชร์ให้ฟังนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะคะ ก็ขอให้ได้เงินกันทุกคนนะคะ เร็วๆนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังข่าวกันอีกอาทิตย์หน้านะคะ หรืออาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี้อาจจะมีอะไรคืบหน้านะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย